รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ตลาดสดพระรามสี่มาแล้วนะจ๊ะ วันนี้รถเมล์พาทุกคนมาที่ท่าดินแดง
วันนี้จะพาคุณผู้ชม เอฟ ซี ชาวตลาดสดพระรามสี่มาเที่ยวย่านท่าดินแดงค่ะ ย่านนี้เป็นย่านเก่าแก่ฝั่งธนบุรี ถ้าดูจากแผนที่จะเป็นถนนสายสั้นๆ ยาวเพียง หนึ่ง กิโลเมตร ที่ติดกับถนนลาดหญ้า มุ่งตรงไปทางท่าเรือข้ามฟากท่าดินแดงค่ะ มาถึงย่านเก่าทั้งที ก็ต้องมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลกันสักหน่อย ตามรถเมล์มาเลยจ้า
เข้ามาที่ศาลเจ้าซำไนเก็ง
ครับ
ต้องถามประวัติความเป็นมานิดนึงเพราะเท่าที่รู้มานี่คือร้อยกว่าปีเกือบสองร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ส่งได้ร่วมแล้ว
ศาลเจ้านี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงบ้างคะพี่สุรินทร์
หนึ่งสมัยก่อนนี่ขึ้นกับคอมมูนิตี้ฮักก้าเยาวราชฝั่งนู้นน่ะ
อ่าฝั่งริมแม่น้ำฝั่งนู้นคือเยาวราช
ฮักก้าเขาเป็นคนมาสร้างไว้ไง
ศาลเจ้าซำไนเกงหรือศาลเจ้าซานไนปีนี้อายุครบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปีแล้วล่ะค่ะ ดูแลและจัดตั้งโดยสมาคมฮากกาแห่งประเทศไทย ความพิเศษของที่นี่ก็คือเป็นศาลเจ้าแห่งเดียวในกรุงเทพมหานคร ที่มีเทพเจ้าสตรีสามองค์ นั่นก็คือเทพธิดาเฉินเซียนเนี่ย เทพธิดาหลินเซียนเนี่ย และเทพธิดาหลี่เซียนเนี่ยค่ะ
เป็นเทพเจ้าสตรีสามพระองค์
จำได้เหมือนกัน ใช่
เป็นผู้หญิงทั้งหมด
ใช่องค์โตองค์กลางองค์เล็ก
ค่ะ
และสามองค์นี้จะไม่เหมือนกันนะใครจะมาขออะไรมาขอองค์ไหนองค์ไหนนะไม่เหมือนกันสมัยก่อนเขาเรียกบูบุญแล้วก็แพทย์
นะคะ โอ
ใช่ไหม้ องค์โตพวกการค้าอะไรพวกนี้
ธุรกิจการงาน
ใช่องค์แรกที่ใหญ่
อ่า
องค์ใหญ่องค์กลางเนี่ยมันลูกจะไปสอบนักเรียนจะไปสอบราชการอะไรพวกนี้องค์กลาง
เกี่ยวกับการเรียน
องค์เล็กจะมาขอลูกขอเต้าไม่สบายมาขออย่างนู้นอย่างนี้องค์เนี้ย
ค่ะ องค์เล็ก
องค์เล็กสุด
อยากจะมาขอลูกเขาบอกว่าที่นี่หลายคนมาขอลูกกันเยอะ
อืมโอ้ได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 ้
เวลามาขอ
อืมอืม
ขอพรขอยังไงบ้างคะ
เขาบอกว่าเราอยากได้ลูกได้อะไรแล้วเดี๋ยวจะเอาลูกมาฝากเป็นลูกหรือถ้าเลี้ยงยากหรือไม่ยากเนี่ยเอามาฝากได้
อ่า อ๋อ
แล้วก็มีว่าเดี๋ยวจะเอาส้มมาถวาย
ไข่มุก
ไข่มุกมั่งประคำมั่งอะไรพวกนี้
วันนี้มาแล้วอ่ะต้องลองขอหน่อย
อืม
แล้วก็ขอพรด้วยทีเดียวอย่างนี้
ได้ก็สมปรารถนานะ
อืม
ในความเชื่อของคนจีน การมาขอพรจากเทพเจ้าจะสำเร็จดังหวังหรือไม่นั้น ต้องมาเสี่ยงเซียมซีกันต่อด้วยนะคะ คุณผู้ชม
เรื่องงานเรื่องงานบอกว่าการงานยังไม่เห็นผลอย่าเพิ่งลุกไปข้างหน้าเกรงว่าจะมีอุปสรรคทำอะไรอย่ารีบร้อน
ตอนนี้ก็อย่าไปทำอะไรใจเย็นๆนะอย่าไปรีบทำมันก็การลงทุนนะไปลงทุนเยอะๆยังไม่รู้เศรษฐกิจไม่ดีอย่างเงี้ยใช่
อย่าเพิ่งเริ่มอะไรตอนนี้อ่า อ่า ค่ะ อย่าเพิ่งทำตอนนี้ โอเคที่ศาลเจ้านี้ถือว่าเป็นแหล่งยึดเหนี่ยวสำหรับคนท่าดินแดง
แน่นอน
ฝั่งนี้นี่คือแบบว่าเทศกาลงานอะไรก็แล้วแต่มาไหว้ที่นี่กันหมด
โอ้มากันเยอะ ใช่ใช่ช่วงโควิดนี่มันน้อยหน่อยนิดนึงถ้าไม่โควิดนี่ที่เล็กไปเลย
ค่ะ อ๋อปกติเต็มตลอดเลย
<laughs> แต่ช่วงสมัยก่อนเนี่ยจะมีเข้าออกทั้งวัน คนมาท่าแดง เขาก็จะมาไหว้เพราะว่ารุ่นก่อนนี่คนปู่ย่าตายายเนี่ยเขามาไหว้กันอยู่แล้วเขาย้ายไปอยู่ที่อื่นก็ต้องให้ลูกหลานจูงมาไหว้ที่นี่
อ๋อยังกลับมาที่นี่ด้วย
ต้องมาอยากมาต้องพามาแกบางคนต้องถือไม้แล้วรถเข็นด้วยเพราะว่าเขานับถือของเขาอยู่ที่นี่
ค่ะ อืม
ก็ขยันขยอให้ลูกพามาไง
ค่ะถ้าในกรุงเทพมีที่นี่ที่เดียว
มีที่เดียวครับ
แล้วก็อีกทีหนึ่งคือที่หาดใหญ่
หาดใหญ่เลย
อิ่มอกอิ่มใจกันไปแล้วช่วงหน้ามาอิ่มท้องกันเต็มๆกับห่านพะโล้หนึ่งในตำนานท่าดินแดงที่ต้องมากินสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ห่านตัวหนึ่งเนี่ยตอนนี้ราคาเท่าไหร่คะ
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบค่ะ สมัยก่อนคือคนกินห่านได้คือต้องเป็นคนที่มีสไตล์หม้อนี้ค่ะไม่เคยแห้งเลยค่ะ
โอ้ต้มมาเป็นแบบเกือบร้อยปีแล้ว
เตาเรายาวสองเมตรนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีสองเตาแต่ถ้าปีใหม่ก็จะมีสามเตาสี่เตา
ตู้เป้ยไก่เอาน้ำชามาถวายให้ทุกวันจะได้ช่วยค้าขายดีๆ
ร้านเนี่ยเคยเป็นศาลเจ้ามาก่อนเหมือนแท่นบูชานะฮะติดกับตัวบ้านซึ่งผมก็ไม่ได้เอาออก
ตลาดสดพระรามสี่